เรียบร้อย
มา กลับมาแล้วจ้า โอ้ มีใครคิดถึงผมไหมเนี่ย
ไม่มี
อ้าว มึงตัด ตัดบท ตัดบทกันอย่างนี้เลย อ่ะจั่วนะ
อันนี้ตัดยังเนี่ยสับเนี่ย
สับแล้วสามสี่ห้า
จะแอบดูนะตัด
หัวทุย ฉันจะแอบดูนายไปทำไมล่ะเพื่อน โอ้โห เละ
พอได้อยู่มั้งไปหามาดามหน้า ไอ้ซองใบนั้น
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนสามใบ
อันนี้
กลับมากูก็เปลี่ยนสามเลยทีเดียว
เออเปลี่ยนแม่งทั้งมือ
วันนี้พี่อ่าคุณคิวก็ยังเล่นอุลตร้าแมนอยู่เนี่ยไม่
เปลี่ยนใบเดียว
โอ้โหว่ะ
ตัวไปเอาดาบหน้าเว้ย
เอ้ยเอาว่ะ
เอ้ยเอาว่ะ ทำไมคุณคิวไม่เล่น deck อื่นบ้างฮะ ไม่ไม่เล่น deck อื่นบ้างฮะนอกจากอุลตร้าแมนช่วงนี้
เพราะว่ามันแพงไงล่ะ
อ๋อ
ต้องเล่นให้คุ้ม
รู้สุด
<laughs> ต้องเล่นให้คุ้มมันแพงก็ต้องเล่นให้คุ้ม
นายรอดูสัตว์เทวะฉันแม่งจะฟอยกับทุกใบอะแต่แล้ว
ตัดแล้วตัดแล้ว
อันนี้คือ
สวยงามโอ้ขอโทษครับ
เหลือกี่ใบ
อันไหน
อันนี้ครบยัง
เดี๋ยวของจี๊ดอันนี้คือครบแล้ว
สายนี้ครบแล้ว
ใช่เหลือเหลือ
สั่งมาแล้วใช่ไหม
เอาวะ
จี๊ดสั่งมาแล้ว
สวย
ล็อกแค่ของมาก็ครบเลย
ใช่
ใช่ ครบแล้วอย่าเลิกนะยื้อ
จีจีนี่จีนี่โหดไหม
ก็มัน
จีกับอุลตร้าแมนเอ็กใช่ไหม
ใช่
อืมอ่ะ
เหมือนอุลตร้าแมนเอ็กที่แม่งตัวรองสุดเลย <laughs> เป็นตัวรอง
อืม เหรอไม่รู้ไม่เคยเล่นนะ
นี่เรียกว่าทอย
อะไร
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ทอย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
อะไรได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ไม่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 เมื่อกี้มาได้ยี่สิบอ่ะ เมื่อกี้มาได้ยี่สิบเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใช่ไหม
ได้แปด
แล้วมันก็เริ่มทีหลังนะ
เออเริ่มที่หลังไป
ได้สอง
อะไรวะเนี่ย
ขอโทษครับ โอ้ย เมื่อกี้เอ้ยแต่แต่เมื่อกี้มันยี่สิบอยู่นะ แล้วแล้วแม่งก็หล่นไปสอง เนาะ ฉันจะเอา
ลูกเต๋ามึงไม่ดีโอม
เอ้า โดนนะ
กูซวยกับพวกมึงอีก
เอาลงมา เมื่อลงมาจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วจบ turn เลย
กูเล่นกับพวกมึงกูไม่เคยได้เล่นก่อนอ่ะ
โด ไว้
อือหือ
โจ
อือหือ
โอ้ โจ
เฮ้ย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 เยอะเยอะเท่าไหร่
ตี แปด
อ่า
แปดแปดอ่ะ ปล่อยเช็ค หมื่น
อ่ะตี
ตีเหรอ ตีเหรอ ขอกาดแล้วกันไม่รู้ว่าได้ไม่ได้
ไป เย้
เสียดายไหม
อะ
<laughs> เสียดาย
เสียดายไหมเหรอ ก็ไม่นะ เอาเกียร์สองไปอื่นได้ไหม ข้อ ลงมา skill tap ตัวเอง counter blast หนึ่งเอาหนึ่งใบเข้า soul
เฮ้ยมันเติมของมันเติมของ
กูเผาโซมึง
พูดจริงดิ
เฮ้ย
ทำได้เหรอ
ไอ้นี่ตัวหลักเนี่ยตัวหลักออกไปแล้วสองใบเนี่ย
อ่ะ
นิดนิดแหละ ตอนนิดนิดแหละ มึงก็พูดแล้วก็ มึงก็ spoil เป็นหนังเลย ตี
ไม่การ
หมื่นหนึ่ง
เออ
เช็ค
หนึ่งแดมนะ
จ้ะ
X C X จัว
ตัวใจเย็นใจเย็น
ไป
อ่ะฮะ
X กุมล่าอาร์เมอร์
เฮ้ย
เมื่อเข้ามาครับผม
กาโมล่าอาร์เมอร์ใช่ไหม
ใช่เอาเข้าโซ
อ่าฮะกูตายเลยเนี่ย
ลบห้าพันได้จั่ว
อ่ะเหลือห้าพัน
แล้วก็ สกิล X ลบอีกสามพัน
อ่ะเหลือสองพันโอ้เหลือเหลือเยอะกว่าโอมอีกนะโอมเหลือพันเดียว
ก็มึงยืนมือเนี่ย
<laughs> มึงเหมือนไม่โกรธกูอะคิดโอม
ไม่กลัวกลัวอะไร
ไม่โกรธอีก เธอที่ทำให้ฉันยังจำเธอ
มันยืนหมื่นนะ อ๋ออันนี้บวกพลังนะตัวนี้
เยอะหนึ่ง ใช่ตัวนี้สิบสองอันนี้ได้คลิกก็เป็นสิบสองเหมือนเดิม
อ่ะ สิบ อืม
มึงยืนสอง
โอเคสิบสอง
เช็คเลยหนุ่ม
เอ๊ะครับคิดเข้าทิกเกอร์
ถุย
นี่
เช็ค ไม่มี
อ่ะตีสิบสอง
สิบสองไม่การเช็ค
ขอ
เฮ้ยตัวหลักไปหมดเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ว่าแต่นี้ไม่เคยเห็นมึงใช้เลย
stand and draw ไม่ค่อยได้ใช้
เอาแต่เกรดสามมาลง
อะไรวะ
ใช่
คาร์บาโซบาสองจั่วสอง
ลงครับ
นำการ์ดหนึ่งใบ
วอตโต
เข้าสู่โซ่
รอตตัวไม่ได้เล่นนาน
เออตัวเก่งนะเนี่ย
แหม เก่งอยู่
แต่ว่าจ่ายค่าคอร์สหนักเกิน
ใช่
อารมณ์ก็จ่ายคาร์บาสหนึ่ง
ลงมาเลยครับ skill เมื่อลงสนามครับดูสามใบ
อืมไม่เป็นไร โอเค
เอาหนึ่งใบเข้า soul หนึ่งใบเข้า soul อะไรดีล่ะ เอามาหนึ่งใบเข้า soul ครับที่เหลือนำไปเรียงไว้บนกองสุดของการ์ด แค่นั้นแหละ
เอ๊ะจะเลี้ยงไว้เดินกอง
ใช่แล้วใช่แล้วอะไรวะนะ
เรียงไว้ขู่จริงๆไม่มีอะไร
ได้
ใช่จริงไม่มีอะไร ใช่ ลงมาครับ skill ลงมา tap ตัวเอง counter blast หนึ่งนำหนึ่งใบขึ้นขึ้นสู่มือ ลงมาอีกครับ skill ทำงานเปิดสาม อะไรวะเนี่ย มึงตลกกับกูแล้ว ได้ได้ได้ โอเค เรียงหนึ่งใบเข้าสู่ soul
เจเนซิส
แล้วก็ ตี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 ข้าง
ตีข้างเอาไปเลย
อ่าอันนี้สิบสามยี่สิบสามสามสิบเอ็ด van
เข้ามาเข้ามา
เช็คใบที่หนึ่ง heal trigger ใบที่สอง ฮิเมโกะจบ turn
หนึ่งแดม
กูจะรอด turn ต่อไปไหมโอม
จ้าแนนโด
ได้ได้ใช้อยู่หรอก
ไม่
มึงก็ไม่ต้องกางปล่อยไปห้าเดม
<laughs> พูดไปเล่น
เมื่อลงมาครับบาสหนึ่งโซบาสหนึ่ง
อืม นะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ยในโซหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือหมื่นเหลือแปดพัน
ลบห้าพัน
อุลตร้า กาแล็กซี่ไฟ นิวเจเนเรชั่น
อันนั้นลงมาแล้วกูลดอีกไหมเนี่ย
ไม่คนละตัวตัวนี้ต่างหากที่ลด ยัดโซลบห้าพันแล้วจั่ว
อ่าเหลือสามพัน skill ทำงานไหม Dark Ultra Ultra Dark Killer ใช่ไหม
ได้แล้ว
เออ
สกิลแวนเลียครับ ตัวนี้มี เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ ในโซบวกหนึ่งคี
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อยากดู เออ แต่ตอนแรกจะถามว่า มันหาดูได้ที่ไหนวะไอไออะไรนะ ไอ
เออ
เด Destiny Cross อะไรนะ
แล้วก็ตัวนี้เมื่อถูกนำเข้าโซเด้อ
อ่า counter charge หนึ่งไอไอไอที่เขาบอกมันหาดูได้ที่ไหนเบียร์
หายหนึ่ง อืม
ที่ที่เขาอยากดูอะ
ยังไม่ลงครับ
ยังไม่ลงอยู่เหรอ
ใช่มันขายไปแล้วในไทยแต่ยังไม่ลง
ยังไม่ลงคือยังไม่ลงสตรีมมิ่ง
อืม
อันนี้ลบไปเหลือสามพัน
เหลือสามพัน
ครับเฮ้โซบาสเวลากาดเขาสองใบมีคิ
โอ้ยไม่กลับทิกเกอร์
สามได้
เออ ตายก็ตายตรงเนี้ย
เช็คเช็ครอทิกเกอร์ให้
อ่า ไม่ตายละ
ข้างนี้แล้วกัน
อ่า ไม่ตายละกู
สี่ใบหนึ่งดอยังวะยังใช่ไหม
ยังยังอันนั้นใบบนสุด
ยังยังยัง ใบสุดท้าย ไม่มี
ไม่มีครับ
สองดักสองคลิหนึ่ง
สองคลิ
เหมือนจะไม่รอดว่ะแต่มัน
สอง เหมือนจะไม่รอดจริงอ่ะ
ตีสิบสอง
สิบสอง สิบสอง
ขอหมื่น
ขอหมื่นเหรอ
ได้หมื่น
สิบบ้าหมื่น
อันนี้ลบ
เอาก็มัน
ห้า
สามลบสามใช่ไหม
เหลือสามเหลือสามเหลือสามพันไง
อันนี้เหลือ
ใช่เหรอ
เออเหลือสามพัน
ลบไปห้าพันสองรอบ
เออว่ะ
มีลบอะไรอีกไหม
เหรอ เอ้าเหรอ ใช่เหรอ
ก็แค่แวนกับเนี่ย
อืมแรงกับนี่หมื่นหนึ่ง
ใช่
ก็หมื่นหนึ่งอันนี้มันอยู่ยี่สิบสามโอเคสามพันหมื่นเดียวเหรอ
ก็เหลือสามพัน ก็หมื่นหนึ่งมิดไง
โอเค กูให้น้องกบไปเลย
อ่ะอันนี้ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองอ่ะเป็นยี่สิบสาม
สองที่
โอเค
ป้านมือมีกี่ใบอะลูกแอนดอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ฉันกำลังจะตายไปเฉียเอ้ยอ้าว ไล่ฮิมิโกะ ฮิมิโกะเซนเซนะ
ทำไมไม่ให้ข้าง นะ
Never let you go ไม่อยากให้ฮิมิโกะ ขอบคุณครับ
หาเรื่องโดนด่า
แต่เลยครับ พี่ไม่สนอะไรแล้ว พี่โลภลงมาครับ skill counter blast หนึ่ง การอ่าการจ่าย soul ครั้งต่อไปจะลดลงสอง แล้วก็ skill ฮิมิโกะทำงานครับ
เช็คครับเช็คแล้วก็
ต้อง soul blast ไหม
ลดลงสอง
ใช่
ใช่แล้วก็และเลือก unit อื่นหนึ่งใบได้รับสามพัน
อ๋อ งั้นให้แม่มดสามพันแล้วกัน
ให้แวนหรืออะไรก็ได้
เดี๋ยว เอ๊คิเมื่อกี้อ่ะ skill ฮิมิโกะครับ soul blast สามใบ
อืม
one two three จากอันนี้ที่จริงมันต้อง soul blast ห้านะครับ แต่ว่าอันนี้ลดให้
ครับ
เหลือสาม
ครับ
นำ trigger หนึ่งใบครับ เข้าไปสู่ใต้กอง
ครับตี
มาลูก
ตีมาถึงนะ
จากนั้นสั่งใช้งาน trigger ที่เอาไปสู่เอาเข้าไปใต้กองตามจำนวน gauge ของ vanguard ฝ่ายตรงข้ามสามครั้งนะครับ บวกหมื่นบวกคริบวกหมื่นบวกคริบวกหมื่นแล้วบวกคริ เฮ้ย เดี๋ยว
ใช้ถูก
อันนี้บวกหมื่นให้ตัวนี้ด้วย
ใช้ถูกใช้ผิดกูไม่รู้นะโดนด่ากูไม่รู้นะ
ฮะ ไม่ผิดไม่ผิดดูบ่อย
โอเค
อันนี้ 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 อันนี้มั่นใจ
เป็นคนมั่นใจแต่โดนด่า
เออ โดนไปเถอะนะ มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนยังไงอยู่แล้ว อันนี้คอฮิมิโกะครั้งที่สองอ๋อได้อาฟอสไปแล้วเนาะ โอเค เอ่อ มี skill อะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะฮะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หมื่นสาม สอง cri protect ไหม
ทิ้งตัวไหนดีเนาะ เอ๊ะทิ้งไปนี้แล้วกัน
อืม
ดีไหมวะ ดีไหมเนี่ยไม่ดีหรอก หรือว่าดีเอาดีแล้วกัน
โอเค ตอนนี้ สิบสาม สิบหก
มึงเช็คยังไง
อ๋อ ยังไม่เช็ค ขอโทษครับ ขอโทษครับ เช็คไปที่หนึ่ง เชี่ย เช็คไปที่สอง โอ้โห ไม่มี trigger จ้า อันนี้ตีครับผม อันนี้ สิบหก สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ สอง cri
ปล่อยปล่อยให้แล้วกัน
โอเค ขอบคุณครับ
หนึ่งสอง ดอทิกเกอร์ครับจั่ว
อันนี้ อ่า อันนี้ สามสิบ สอง cri ขอหมื่นห้า
สามสิบ
ขอหมื่น
เอาไป
หมื่นห้า โอเค จบ turn
จบชีวิตมึงด้วย
ลาก่อน เชี่ย
แซนด์โดร
อะไรวะเนี่ย
ไร
มา
โปรเทค
เอ๊ะ เดี๋ยวแล้วเมื่อที่พี่โกตีไปเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ boost
กูก็เคยกาอยู่แล้วไง
อืม
ใช้สกิลแวร์เลย
ครับผม
บ้านหนึ่งเอาเอ็กเข้าโซครับ
อือฮึ
จัว อุ้ย โถย
อ๋อลืม
หมื่นห้าบวกเร
หกหมื่นห้าบวกสี่
ครับผม
ย่อโคเรเกีย
อือฮึ
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็
ไม่พอเลย
เอฟเฟกต์จี๊ดครับ เอามาเข้าโซ่แล้วลบแวนการ์ดคู่แข่งห้าพัน
เหลือแปดพัน
ครับ
ลบห้า
น่าจะไม่รอดมั้งเนี่ย น่าจะไม่รอดมั้งเนี่ย
ตัวนี้มีคีย์แล้ว
โอเค
โอเคโซบัสหนึ่งครับ เมื่อคู่แข่งเป็นแปดพันหรือต่ำกว่า เวลากาศเขาสองใบสามหมื่นสาม
อ่า สามหมื่นสาม อ่า
เพอร์เฟกต์การ์ดทิ้ง
ชุบ ขอสองใบใช่ไหม สองหรือสาม
ขอสองใบ
โอเค ก็อันนี้เป็นสามหมื่นสามบวกแปดพัน
เฮ้ยนี่ตีแรงอันนี้ตีเข้าแล้วเนี่ย
สี่หมื่นสามสองได้
อันนี้สามแปดเฮ้ยอันนี้สามหก
สามแปด เออ
สามหก อันนี้ อันนี้สี่สี่สาม
ไหน
กี่ได้ สี่สาม
แต่นะอันนี้สามสิบสาม
อ่าสามสิบสามอันนี้สี่สิบสาม
สามได
ได้หนึ่งเข้า
สามได
อ่ามาได้หนึ่งเข้าจัดมา
ได้หนึ่งได้หนึ่งเข้าโอเค
เออ ยังไงก็ตายอยู่แล้ว
เช็ค
มันคงไม่บอดหรอกมั้ง
เช็คเฮียบอดเฉย
เฮ้ย รอดอะไรวะเนี่ยเท่าไหร่
เอาไปสิบสอง
สิบสองสิบแปด
อันนี้ตี
ไม่กาด
ราคาของสองใบ
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องคอสองใบใช่ไหมคิวอ๋อตัวนั้นไม่ต้อง
ใช่ราคาของสองใบครับ
อ๋อตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
อ๋ออันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สิบสี่สิบสี่ยี่สิบ
อ่าไม่กาดเช็ค stand
ชอบชาแนล
เชี่ยรอดมาได้ไงวะกูจะตายแล้วโอมช่วยด้วย stand and draw
ถ้าไม่ตายใช้ได้ครั้งเดียว
อืมใช่ ดูก่อนนะ ไม่มี trigger ใน soul แล้วแต่ก็ต้องลงมาอยู่ดีละ ข้อฮิมิโกะ skill ใบนี้ครับ counter blast สองการจ่ายครั้งต่อไปจะจะลดลงสอง แล้วก็ มันไม่มีตัวที่หานั่นน่ะดิ อ๋อแล้วแล้วเราชี้หนึ่งตัวบวกสามพันใช่ไหมโอม ชี้หนึ่งตัวบวกสามพัน
ใช่
จากนั้น มันไม่มีตัว โอเค อันนี้ถอยลงมาก่อน ลง เริ่มตี จะรอดไหมวะเนี่ยฮิมิโกะใช้ skill ไม่ได้แล้วด้วย มันไม่มี trig ใน soul
รู้ว่ามี
อันนี้ทำอะไรได้
<laughs> ตัวนี้ทำอะไรได้ตีเอามันเข้า soul
จั่วหนึ่งโซชาร์จหนึ่ง
จั่วหนึ่ง soul บะ soul charge หนึ่ง แล้วก็อันนี้สิบสาม สิบสามสิบแปด
แวนตีก่อนดิ
van ตีก่อนเลยเหรอ
เอาจะได้แจกที่ข้างไง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ อ่าสิบยี่สิบสามสิบสามสิบสามสี่สิบเอ็ด
Perfect Guard
ครับผม
Protect อืมเดี๋ยวนี้
ครับ
ไป
เช็คใบที่หนึ่ง Critical Trigger พลัง แล้วก็คลิ เช็คใบที่สอง Critical Trigger คลิอันนี้แล้วพลังอันนี้ ทำไมอ่ะ
ไม่อะไร
ทำไมอ่ะ
ไอ้ก็อยากให้ค่านี้ตีแรงๆใช่ไหม
อ๋อ อันที่จริงมันก็ควรจะพลังไปฝั่งนี้หมดเนาะ
ก็แล้วแต่จะทำนะ
ไม่หรอก อันนี้บูทไม่ได้ด้วย
เอาไหนตีก่อนนะ
แล้วก็เอาตัวนี้ตีเลยฮะ สามสิบสี่สิบ
Perfect Guard
แม่งมี perfect guard อีกใบด้วย อย่างอยู่
เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ เมื่อ unit นี้โจมตี เอาเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ soul charge หนึ่งใบ ที่ที่จริงไม่ที่ที่จริงมันควรจะมีอยู่ในโซนตั้งแต่แรกอะดิ
ถ้ามีก็ใช้ได้นะ
ใช่ถ้ามีถ้ามีก็อันนี้ได้จั่วแบบโมโหลานแล้วตี
ไม่น่าใช้ skill ตัวนี้
อะไรครับ
ฮะ
เพิ่มพลังให้ตัวอื่นกับสามพันแค่นั้น
อืมไม่มันลดมันลดนั่นด้วย
อะไรครับ
อันนี้สิบ สิบแปดอันนี้เท่าไหร่วะสิบหกยี่สิบสี่สองคลิ
ยี่สิบสี่
อืม
ผมให้คุณสามหมื่นเลยกูรวยมาก
โอเค จบเทิร์น
ให้แบบไม่จำเป็น จั่ว
หนึ่ง
เป็นสี่หมื่นห้าก็มีแล้วไม่ใช่
สอง เออเพื่อ
เพื่ออะไรอ่ะ
มันตายแล้วไงล่ะ
อ๋อมันกูตายแล้วกูตายแล้วเลยเนี่ยใจเย็นนะ
วัดหนึ่งสวัสดหนึ่งลบไปห้าพัน
โอเค
แล้วก็เอาที่เข้าโซลบอีกห้าพัน
อ่าโอเคลบหมื่นเหลือสามพัน
พอแล้วก็ตัวนี้บวกถึงที่
อ่าฮะ
ตีไปเลย
เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปด
เวลากาขอสองใบครับสองคลีสามได
เอ่อ สิบแปด อากาศเหมือนเดิม
เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฝั่งนี้เท่าไหร่เดี๋ยวต้องถามก่อนฝั่งนี้เท่าไหร่
ฝั่งนี้เหรอ
อ่า
ยี่สิบ
สองที่
ยี่สิบ
อืม ฝั่งนี้ก็ยี่สิบ
อันนั้นสิบแปดใช่ไหม
อืม
ยังไม่ได้คลิกนะ
สิบแปด
ข้างนี้ห้าม normal
อันนี้ละสามพัน เดี๋ยวกูคิดก่อนนะ ไม่ตายอยู่ดีป่าวะ
สี่ใบ สี่ใบกาไม่อยู่หรอก
เอออ่ะอันนี้สามพันมันจะเป็นเท่าไหร่ยี่ยี่
อันนี้สามหมื่นสามหมื่นบวกสาม
สามหมื่นอ่ะมาได้หนึ่ง ได้เดียวได้เดียวอันนี้สามเฮ้ย อันนี้เท่าไหร่สิบแปดเองเนี่ย
สิบแปด
อ่ะสองได้
สองได้นะ
อืม เชี่ยกูตายแล้วป่ะเนี่ย
สองได้เหมือนโอมเลยว่ะ เช็ค โอ้โหให้ข้างนี้ เห็นไหมล่ะเห็นไหมคิดที่ข้อนี่ไง
ไอ้เหี้ยไม่รอดแล้ว
หมื่นด้วยเป็นสามหมื่นครับข้างนี้
อ่ะฮะ
ห้าม normal
ห้าม normal สามหมื่น
เวลาใช่เวลาปาดขอสองใบครับ
อ่ะปล่อยเช็ค ไปละ
ไป
ฮิวตัวดีกว่า
ฮิวมันเหลือสองใบไอ้ดิก กูมีวิธีเว้ยเปลี่ยนตัวเริ่มอ่ะ เป็นดอซะเออ
ก็แล้วแต่
ไม่ไม่ไม่ได้ได้เล่นได้ถ้าเปลี่ยนตัวเริ่มเป็นดอเล่นได้
นะ อาจจะได้เพิ่มมือต้นเกมนะ
ใช่อืมฉันได้เพิ่มมือครั้งแรกแล้วครั้งที่สองค่อย
ไหนจะลองเด็กแข่งไหมนี่กับเยมี่ไหม
ลองได้แข่งเหรอ คิวไปดูก่อนไป